ดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 12 นาฬิกานะครับ54 นาทีนะครับหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับ ท่านก็ได้เวลา
เราได้ไหมอ่ะ
จะธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับ จุดนี้ที่หลวงตาท่านได้พักเที่ยงนะครับ ก็คือ กศนนะครับ ตำบลชัยเกษม นะครับกศนตำบลชัยเกษม
หลวงตาเริ่มจาริกธุดงค์ออกจากโรงเรียนนะครับกศนชัยเกษมนะฮะ
ครับตอนนี้ก็จะออกจากกศน ตำบลชัยเกษมนะครับ
นั่งลงคุณครูนั่งลงครับคุณครูนั่งลง
ครับนี่ก็เป็นคณะคุณครูนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ
ธรรมชาติครับ มองกล้องมาหาผมนะครับกล้องนี้นะครับ1 2 3 1 2 3ครับผมครับผมครับเรียบร้อยนะครับ
นะครับ ก็คุณครู
บรรยากาศสดๆนะครับกศนตำบลชัยเกษมนะครับศูนย์การเรียนชุมชน
นะครับได้ กศนตำบลชัยเกษมศูนย์การเรียนชุมชนนะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านก็ มุ่งหน้าแล้วนะครับเข้าสู่ ถนนเส้นหลักแล้วนะครับ ครับก็มีกู้ชีพอาสานะครับพี่ๆอาสา ได้ ทำหน้าที่นะครับได้ชะลอรถไว้ นิมนต์แล้วครับหลวงตานิมนต์เลยครับ ตอนนี้หลวงตาท่านก็ข้ามมาแล้วนะครับ สาธุครับ สาธุกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะ 13 นาฬิกาแล้วนะครับพี่น้อง 12 นาฬิกา45นะครับตอนหลวงตาออกจากหน้า โรงเรียนกศนนะครับ
เหลืออีกไม่กี่โลเราก็ถึงเพชรเกษม
ครับผมอีกไม่กี่โลนะครับจะถึงเพชรเกษมนะครับพี่น้อง จะเข้าสู่ถนนเพชรเกษมแล้วพี่เนาะ
เพชรเกษมครับเพชรเกษม
สาธุสาธุครับ ยกไว้ก่อนนะครับยกไว้ก่อนครับผมสาธุสาธุ สาธุครับสาธุครับ ยกครับยกของขึ้นก่อนครับสาธุสาธุ คุณป้ายกน้ำไว้ก่อนครับสาธุสาธุ สาธุครับ
กระเป๋าไม่เคาะนะครับ
ยกน้ำประเคนนะพี่นะสาธุครับ สาธุสาธุครับ ตอนนี้หลวงตาท่านก็มุ่งหน้านะครับ ไปยัง เพชรเกษมนะครับเหลืออีกไม่กี่โลนะพี่น้องค่ะด้าน
ประมาณ 3 โลครับประมาณ 3 กิโลครับ
3 โล 3 โลนะครับ3 กิโลก็จะถึงแล้วนะครับถนนเพชรเกษม สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ หลวงตาข้อรับแล้ววางได้เลยนะครับ
แพ็คนมครับแพ็คนมด้วยแพ็คนมจับแพ็คนมด้วยครับสาธุครับ
สาธุครับคุณยายท่านมาแล้วครับ
สาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับจับกันไว้นะครับยกกันไว้จับได้ยกนะครับ
สาธุครับสาธุสาธุครับ นมนี้ให้คุณยายเด้อพี่เด้อ ให้คุณยายได้ไปดื่มนะครับเป็นของหลวงตานะครับผมคุณยายครับผมสาธุครับ
จับไว้นะครับ สาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านันะครับสาธุครับ
สาธุสาธุคร บ สาธุสาธุครับวางได้เลยนะครับเดี๋ยวมีรถด้านหลังมารับครับ
เริ่มออนให้นะครับ
สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ
เชิญกันครับเชิญกันแล้วจับไว้นะครับเชิญกันซ้อนกันจับไว้ครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับ มารอบบ่ายนี้แดดแรงนะพี่น้อง แดดแรงนะครับแดดจ้าเลย จากจุดนี้ไปนะครับถนนเพชรเกษมนี่เหลืออีก2 กิโลครับ ประจวบคีรีขันธ์64 กิโลนะครับ
บนเลข ถนนหมายเลข3459นะครับหลักกิโลเมตรที่2นะฮะอีก2 กิโลเมตรเรา
ถนนหมายเลข3459พี่น้อง
เพชรเกษมครับ
ถนนเพชรเกษมนะครับ
มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
สาธุสาธุครับ ถอดหมวกให้เด็กด้วยนะพี่นะ พี่ถอดหมวกให้เด็กด้วยครับ สาธุครับ <laughs> ครับผมสาธุสาธุครับ เหลืออีก2 กิโลนะพี่น้องมุ่งหน้าเข้าสู่ ถนนเพชรเกษมนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุครับสาธุ สาธุครับ สาธุสาธุครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชม คลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับและก็ ฝากช่องใหม่กับพี่น้องด้วยนะครับช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสยตั้มเจนีนะครับ ฝากพี่น้องได้เข้าไปติดตามรับชมYouTube ทั้งสองช่องนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็เจนีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ